เมื่อนี้1 2 3 4 5 6
นี่ก็สองสามตัว
6ตัวนี่นะ 7 8 9
ดังไฟดังไฟ
ตอนนี้ บ่าวมุกเพิ่น กำลัง หาทุกวิธีทางเพื่อ ให้ได้ป่า นี่หลังจาก
ปันทุน
หาอยู่หากินก็พอได้อยู่ได้กินเนาะ น้องเลย
แซ่บ
ปลาก็คือบ่แซ่บเพ่งอยู่นี่
รู้
ใช่จะน้อยแห้งแซ่บ
สวยจังหน่อยแห้งครับ
หลังจาก
เจ้ามีบ่
โอ้ยวันนี้ หลังจาก กินข้าวกินน้ำแล้วก็เดินทางกลับ น้องเอ้ย อย่าลืมได้หานะฮะ หาหินลับฮะ น้องเลย เดินทางมาฮอด บ่อนกางมองปะไปแล้ว นาย รวมทั้งนายพรานนายบ้าน เพิ่นกำลัง เลาะเบิ่งกระปูฮะกระปูใหญ่เห็นบ่
ไปเบิ่งในชิโร่มันเลยมันมีหั่น
โอ้
ชิโร่มันออกมาได้
เนาะไปเบิ่งเด้อ แม่เลยฮะเลย
ป่านี่
ปอไหลอยู่นี่นะ เอามองมาใส่พี่ เดี๋ยวเบิ่งกับปูใหญ่ก่อน เอาหูเลย มันจับบน มันจับบ่ได้ เลิกก็ได้ กระปูตกนี้เพิ่นเอา
โอ้เก็บแล้วมันไปแล้ว
เนาะ หมอมันตกแล้วมันขึ้นบ่ได้
ขึ้นไปแล้ว
น้ำดินเพิ่น
แต่บอลเที่ยง หัวมันอยู่แบบ
หัวงานทุก
หัวงานก็ไม่ได้หรอก
สบายเนาะ
ลูกไปเลย
หัวงานแท้น้ำเอาไปแล้ววะ
อยู่ใส่บอลฝ่ายมันฮะ
กินแล้ว
ทุบแต่บนนี้เลยบอก เอออยู่นี่เลย
มีบ่
เป็นไรมองเป๊ะเพื่อบอก
มีบ่ว่ามุก ผมมี
วางตัวนี้ได้บ่ได้บอกท่านบ่ได้ วางนั้นเอามาให้มันเอาเนาะ เป็นไง
เลิกก็ได้นี่ย่างหันไปหันนี่
แต่ว่า
ย่างไปทางพี่ก็ได้บ่นี่ ไปน้องเลย เบิ่ง มองเขาใส่ปะไว้แต่ตอนโอ้ยมีคอยเห็นละ มันต้องทื่อมองกัน ก็มันป้อมันติงนุดนุดอยู่ เออ
ตัวนี้
งานอะไรปิ้งอยู่หรอกคอยเบิ่งฮะ ตามสังเกต
ตัวนี้
ในบ้านเพิ่นสิมาตลอดสิย้านบ่รู้สึกเมื่อยซะ
เมื่อใด เมื่อสิเดียวทางน้ำมันไม่ได้เรื่องอะไร
เนาะ
เป็นผ้าบริสุทธิ์
เฮ็ดกินข้าวอยู่นี่หรอวะ
นั่นนะ มันได้กินนะ มันไม่ให้กินเลยกินอย่างนี้ มันบอกกินแล้วแล้ว
มีจักตัว
เป็นสองตัวอยู่นี่
เออนี่อะไรตัวหนึ่ง
ลงอาบน้ำค่ะกัน
ป้อมติงก็แม่นติงแต่บ่นั้นบ่
ตีก็บ่เดียวนี่นะ ไปทางเลิกไปนี่ แล้วไปนี่ไปนี่
ลงวางลุ่มนี้ โอ้อยู่นี่บักหลายๆนึงนี่
มาอยู่นี่ไง
นี่
ลงเลยนะอู้ป่าเยอะ
เบอร์นี้1 2 3 4 5 6
อยู่นี่ก็สองสามตัวเนี่ย
6ตัวนี่นะ7 8
เร็ว
9
ดังไฟดังไฟ
คือบ่ไล่วะ
บ่ไล่ก่อนบ่ ปิดก่อนนะ
กูเหรอ อยู่นี่
ยายไล่ไปจะเข้าเลย
โทรศัพท์ โอ้อยู่นี่มันแปะขี้หินนะมัน
เออนี่เห็นบอกอยู่นี่ก็สองตัวนี่
โอ้อยู่นี่แหละปุ่มใหญ่นี่ชุมมาดูนี่
นี่
ชุมมาดูนี่
เห็นบ่ชุดนี้
หกตัวนี่
ตัวพวกเยอะนึงก่อนนี่
ป่าค้างแทรกก็มีเลย
เออลง เดี๋ยวลงไล่นี่
ไล่เราเนี่ยบ่จะไล่บ่ไล่
แง่ขี้หินนี่แหละ
เวลา ทำชื่อไว้ไหม
เอาไว้กันนะ
นี่นะปิดปุ่มเลยนี่นะ ปุ่มอะไรก็ช่างปุ่มนี้นี่เจ็ดตัวนี่
อยู่ไหน
นี่ นี่อ่ะที่เห็นบ่ฮะ
บ่ไล่
7 8 9
บ่ไล่บ่บ่
นี่ปุ่มนั้นแหละใหญ่ฮะเย่ เย่ เย่
เธอตื่นเช้ามายามเอาตุ๊ก
เนาะ
หนักเลยหัวเลย บ่ขี้มันนี่
นี่มันขี้นะ มันไม่ขี้นกเนาะนี่นกขี้นะ
ขี้หน้าได้
นะ
ปิ้ง
อยู่ตามถ้ำ
ป่านี่
เอ๊ะเปิดว่าสิก้อย
ไล่วางลูก
ก้อยบ่เป็นกินบ่ป่า
เป็นอะไร
ซึ่งมีกระไผ่
บ่ได้เอามาเฟืองมาบ่
มีบ่กระไผ่
มีเครื่องสังกันมีล่าเด้มดแดงกันเด้
เนาะ
ก้อยไปลงไปลุ่มนะ
อะไรอีกวันหนึงอีกพี่น้องเลย
ไปแต่คนให้ทุกอย่าง
เอานี่พี่น้องเลยหลังจาก ใส่มองปะไว้แล้วเหรอ ขึ้นไปเลาะเบื้องบรรยากาศ ภายในตาด กลับลงมา
เหลือมองเลย
ว่าเต็มมองเลยมองเต็มป่าเลยเนาะ
เต็มป่า
ใส่เบิดใส่น้อยเดียวนั่นเครื่องนั่น
ใส่มองบ่สุดผัดว่าสิตัดเอาไปใส่บอนไม้เขาไม่ตัด
ได้หลายก็นี่
เนาะ
อ้าวปลาซิว ซิวอ้าว
ปลาซิวเข้าบ่
ตู้ป่านะคักนะตู้ดำๆนะ คักนะ
ทางแตกเนาะ
เออ เดี๋ยวตู้ตกคมคักเลย
โอ้ตะกี้เห็นมีปลาหกวัน
ปลาสีส้ม
ปลาตัวเขี้ยวยาวๆบ่
ปลาสีส้ม
หัวมันเป็นดอดมันเป็นจอนควัน
โอ้ได้เจ้าตัวเนาะเฮ้ยปลาสีส้ม
ก้มปลา
ปลา
เออปลาสีส้มแหละ
ใช่ เอาเบิ่งดู
ว่านของห้อง
นั่นแหละปลาสีส้ม
แซ่บไรป่า
มัน
แซ่บขนาด
ปลาเซ่ชื่อปลาสะอีเนาะเออนั่น
ขี้มาความคมคักปิ้งคัก
ปลาซ่าก็จะคือแบบนี้แหละข้อแต่มันแหลง
มันปลาสะอี
อ๋อปลาที่คม
พอยอดอันนั้นหุ่นน้ำเพิ่นหุ่นปลาซ่า อีหินนั่นนี่ละจกเอาเลยเลย
มันอย่างใช่เนาะ
พูดบนหลาย
ปลาเป้า
ปลาซ่า
ปลาชาตะหะ
ก็คือปลานี่แหละ
เออ
พอแต่มันใหญ่เลยกลุ่มรูดรูดเลย
เต็มทงยางนี่พอหรอกก้อย
เอาใส่ดิ
เอา เฮ็ดได้สิได้กินข้าวง่ายเฮ็ดได้มื้อนี้ได้ สูตรนายพรานเพื่อนเว้าคำท้าลงกวนน้ำหลดมันปุ๊บ
ยันป่าปุ๊บเนาะ
เขาหิน
ทางคนนี้
พี่แล้วพี่เลยเอากลับมาพี่เลย เจ้าก็เข้าไปพุ่นรถ
ปลาน้ำเทินผัดบ่ได้แม่นนั่นนั้นได้ แนวอะไรมันสิหลังเรามาตีนะ
ลงนี่ได้ไหม
บ่อย่าไว้อย่าไปอย่าไปบ่ให้ทุนบ่ให้ทุน
ป่ามันอยู่นี่
อย่าไป
โอ้คักดีเนาะ
ผักเป็นบ่อนแบบผักเศร้าได้ดีเลยผักป่าหลายๆผักนี่
มันยาก ปลานิ่นน้ำเทินมา
เอามาปล่อย
เอาไป หลังจาก ตกมองใช่แล้ว เฮ้ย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 
ร้อย
ได้บ่
เรียบร้อยแล้วดิฟอร์มสี
โคตรเอามี่ น้ำมันรูดเลย
เข้าใส่ เข้าใส่ เข้าไปไหน
เจ้า
มีแต่มันจะป๊บอยู่แล้วล่ะ
ช้างสิ
ใส่ แนวลูกหมู
เป้าหมายค่อย ห้าตัวสูงสุด
ไม่ได้ดอกไม่ได้ห้าดอก
ห้าตัวก็ได้คนละตัวเลยเด้
ดีบุตีโต้นั้นก็ทีรูดฮะ
คือได้มองผมที่ใดในที่หนึ่ง โอ้
เอ็ม
ทีมงานก็ได้หลายผู้แบบเนาะ แต่ว่านี่เป็นสายบุญ ผู้สาวนี่เป็นนักสำรวจ ตอนสายๆมันเริ่มยากเข้าแล้วเป็นนายพรานแล้วได้บ่นี่
อย่างเดียว
เดียวเลยผมจัก
ได้ตัวเดียวโคตรโลกเขาวะ
งานลุ่มดิ
เอา
กระดูกงอกระดูก
หลังจาก อย่ามองได้ป่าตอนนี้กำลัง
พอ
หลังไผ่ปิ้งเพิ่งเอา ว่า
เขามาท้ายรูปดอก
สิเฮ็ดก้อยพอด
ปลาไหลพุ
ป่าหลายโพด
เมื่อยซอย
พอแต่เลยปิ้
เมื่อยซอย
งลาดเนาะเขาเอาปิ้งลาดปาก
เมื่อยซอย
โอ้ได้ย้อนเสื้อเมียนได้ไง
เนาะ
บอกว่าผมกันที่เราเด็ก
เอา โอ้บรรยากาศบ่อนนี้ก็
ถ้ามาไล่เอาสิพุทธเลย
บัวตะกี้ก็เห็นละอยู่เลย
คักอีหลีพี่น้องเลย นี่ ว่ามุกเพิ่นยังบ่ยอม ไปสำรวจบ่อนใต้มองต่ออีกอ่ะ
เอาเรียบมองไปแม่ เอานี่
นี่ข้ามใช้เด้ เหลือแต่ลูกเลย
เพิ่นมันยังคิดฮอดผ้าป่าอยู่มหาไซอยู่ฮะ โอ้ยโอ้ยอยู่นอนก็บ่รับพลิกพื้นพลิกพื้นอยู่
ไปเกลือไม่ได้มาว่าเกลือ เกลือ
มาแล้วเราใส่ถุงยางเลย
บ่มีเกลือซื้อก็เป็นได้
มาเลย
เว้าสิเฮ็ดก้อยบ่มีฮอดเกลือสิ
มันลองเบิ่งมักเด้อมัน
เวอร์
ฮะ
เกลือป้อง
มักดิบนะ
ไป ได้มองอีก บาทที่สอง
กดเกือบติดดีกินติดดี
กดเกือบไป ไปอยาก มาเที่ยวแบบชมบรรยากาศแบบนี้ ติดต่อหาว่ามุกว่าหน้าได้พี่น้องเลย
ได้มาเลย
หรือว่าอยากมา ถ่าย คอกถ่ายคลิปสาวแถวมหาไซยมราชก็ติดต่อเพื่อนได้นี่ ได้ทุกรูปแบบเพื่อนนี่
พอได้อยู่เนาะนี่เนาะ
หาอยู่หากินก็โอ้เก่ง
แก่สารพอได้อยู่เนาะ
ปลาข้อก็ยังได้เฮ็ดแห้ง จักได้น้อยได้หลายซ้ำได้
มันจะมันเข้า อันนั้นมีคนปรากฏเลย นะครับ ดึงอีกอย่าง เป็นคนปรากฏ คนป่าเขาเจ้ากินกะปิเลยเจ้านะ
ฮะ
เขาเจ้ากินอันนั้นกะปิเลย คนป่านะ
ไปวันนี้ เจ้าบนไล่ปกติใส่ปะไว้หน่อยนึง
เจ้าทางนี้เด้อ เดี๋ยวนี้โค้งโค้งอีก เข้าหินมันเลยครับ
ใส่ปะไว้จังน้อยมันออก เอาไล่มันให้มุดนะ บรรยากาศนี่ อยากเว้า วิว หลักล้านพุ่นแล้วพี่น้องเลย
เข้า
วิธีใช้หมองปลาหลายอยู่
นะ
งานว่าป่าน้อย ตอนนี้ บ่าวมุกเพิ่น กำลัง หาทุกวิธีทางเพื่อ ให้ได้ป่า ออกอยู่บ่
โอ้ย
นี่เห็นบ่ฮะ
ใส่
สองโอ้ตัวหนึ่งผลลูก
ตามได้ลุ่มนี้เรื่อง
บ่
โอ้โห โอ้โห ไปใช่
ให้อีกเลย
แนวใดบุ
โอ้เตะออกเตะออกแต่กลับเขาอีกเลย
บ่ มันตื่นหมู่มันบ่
นี่ไปทางพุ่นละไปทางพังพุ่นละ
เฮ้ย ไปพุ่น ไก่พุ่นบ่มันเบิ่งเอาไหมเอาไหม
อ๋อลุ้นเบิ่งนำกันอันนี้
บ่ได้กินอยู่เลยน้องเอ้ย
เกือบฮอด10ไป
สี่อยู่เนาะ
สี่ ห้า โอ้หลายอยู่หลายอยู่
เนี่ยวังลมเห็นมันเล่นไปมา
นี่
ต่อคนกิน เอาเลย
นี่
มีอีกได้แต่น่ะ
นี่
เอ้ย
ไปแล้ว
นี่ก็มองเนาะ
เอาเบิ่งบ่คือประตูน้อยเนาะตัวนั้นก็เซ็ตได้ฮะ กูเขาบ่ต้องสู้ ถือว่าหมานอยู่รอบนี้
ขาดหอม อันนี้
ไปอีกล่ะ
ยิหัว โอ้อยู่ที่มัน4-5ตัวได้บ่
เด้ ถือได้นะ มันแล่นมานี่เด้จ้ะ
เอ้า
ไปแล้ว
ตัวใหญ่ก็มองอีกแล้ว
บ่ต้องหนึ่งขึ้นจับฮุบฮุบพอเลย ไปปลดอยู่พุ่นก่อน ให้เพิ่นปีนค้าบ่นั่นแหละไปต่อบ่
ไปให้เพิ่นปิ้งทางก่อน เอาเจ้าถือไปเนาะเดี๋ยวสิเลาะบังก่อน
โอ้ยเอาไปลงกดออก
ไปรอบอีก
ทีมหนึ่งกำลังเอามาทีมหนึ่งปีนค้านี่พี่น้องเลย
แต่เฮา ไป
นี่จะน้อยมันไปเบิดเลยนี่
เป็นใช่ไหม
เต้นไปเบิดหรอบ่
ชักอันนี้ปลาซิวชักอันนี้หอมว่ะ
เป็นบ้านนอกบอกคนเลย
ในเมืองเลย
บ่ในบ้านปลาซิวยังอันนี้หอม
ไปทอง
จะ
เฮ้ย
โอ
ห้องไปชื่อท้องไปชื่อลายไปชื่อแคบ
ไป ไปนี่เด้
นี่
ไปหลังเด้อ
ปลากังก็คืออันนี้แหละ
แม่น
พอแต่มันใหญ่
แต่หัวมันเป็นปลาข้อ
นี่ปลาซิว
พอได้ปิ้งเลยพี่น้อง
โอ้ยไปทอง
เนาะ
แซ่บพี่น้อง ผมใส่มอง มาแล้วก็ ของเฮาเป็น
แซ่บแซ่บหมดเลยแหละคันกินข้าวนอกบ้านนี่
ข้าว กินข้าวนอกบ้านคักสุดละ
ใช่หนังเค็มฮะ
ไฟพันมอดเลยสิ
ไหนนะที่เหมือนแซ่บอะไร
เนาะ
จอมมาคือ
เค็มบ่
จอมกูบ่แพ้
มีปีนปลาสามตัวเชิญขึ้น
นี่
ถือมาแล้ว
อู้มันเนาะป่านี่เนาะ มันเลย
เดี๋ยวมุ่งบ่ได้มากินข้าวง่ายสิ
นี่
นี่ได้เป็นไงแล้วบัด
เอ้าเดี๋ยวไปลบมา เอาแท้เราบอกเลย
ลบมาจ้ะทำนี้ยัง คันบ่นั่งกับบ่จื้อหนัง
เดี๋ยวไปแล้วหรอกนะ
มันคักเลยเนาะ
นี่
ป่าเลยมันแห้ง
บ่เฮาก็ลงบอกเจ้า
ครับ
น้ำเราเบิ่ง
<laughs>
เอาละเคยไปแล้วเมื่อไปกินง่ายบ้าน
พี่น้องเลย
เดี๋ยวมันมากินข้าวปลาข้าวดง
เป็นนัวบ่มีบ่
เข้าก็บ่ได้เอามาตื้มหมูเลย
โอ้จำน้ำพอแล้ว
แห้งเหรอนี่สำนี กิน
กินกับป้ามันก็ต้อง
กินอะไรก็ได้ก็ได้
มีอันประหยัดแน่นอนนึง
เผ็ดกับเกลือ
ใส่มองกินข้าว
แซ่บเนาะ ปลาน้ำเทินบ่แซ่บเลยปลาน้ำเทินนะ
แซ่บเลยนะ มาฮอตพีเลย ตักเบิด
น้ำกินน้ำธรรมชาติแล้วบ่
มันเหนียว ตาย แซ่บมันเลย
เอ๊ะสวยนะ
ปลากินหิ้ง
เพราะอะไรก็มันอยู่นะ
เนี่ย
ไปพอละไปพอกิน
กินท่ากินท่า
ไปแกล้งเวทอยู่ภาคเทิน ปีกประสูดคือว่าบ่มีก้างเลย
โอ้ตัวใหญ่
หิวมันบ่
บ้านมาฮอดเฮือนสิ
กินแล้วว่าปลาสุดกินเบ็ดบ่อยเนี่ย
บ่ฮู้แนวกินเลย
กินเยอะว่าเบ็ดปลาสุดเนี่ย
หึ กิน
กิน เขาแกล้งอยู่ตลอด
เก่งเนาะ
นี่ตัวนี้ก่อนเนาะเอาตัวนี้ชุบก่อนเนาะ
กินก้อนแล้วนะ
ไปแล้วนะ
ไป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 
มันสุกแล้วกิน
ไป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 
เดี๋ยวเบอร์อันห้างเขาจิ้มล่างนะนั่งคุมไพ่ใช่ไหม
เนี่ย
ชุดแล้วก็ได้มันบอกคุมไพ่
เฮ็ดให้มันลุกๆ
โอ้เสียงเขียดตะโอดเนาะ
นี่หลังจาก
ปันทุนเขา
หาอยู่หากินก็พอได้อยู่ได้กินเนาะ น้องเลย
แซ่บอีก
ปลาก็คือบ่แซ่บเพ่งอยู่นี่
อยู่
ฮัลโหล
ใช่จะน้อยแห้งแก้ว
สวยอย่างน้อยแห้งคัก
หลังจาก
เจ้ามีบ่มัน
หลังจากกินข้าวแล้ว
บ่แม่นได้อะไร
ฮะ
บ่พร้อมมา
หลังจากกินข้าวแล้วเมื่อนี้ผัด
ยัง
ยังได้
ปิ้งเป็ดอีก
กินเบียร์พนันฮะ
บ่มีหมอเพชรบ่มีอันนี้เจ็บหอมอยู่ก็เลยเจ็บหอม
อย่าบ่ให้กินนะ เราว่าบ่เลาะ
เนาะ
บ่เลาะไปสิกิน บ่คุมขาเมื่อยครับ
กิน
ได้
เย้ลูกเลยว่าเฮ้ยเจ็บหอมมานะ
มีเด้
เฮ้ย
นี่นะ
ทำมาแล้วเพชรนะใช้เกลือดิเกลือเนี่ย
นี่ดิพี่ดิ
มีเลยเนาะ
ทำเพชรก็ได้นะ
นี่ ไอ้ยังเสือ
คนนั้นเขาเจ้ากินเพชรผงเลย
นั่นแหละเกี่ยม
บ่มาตรงนี้มันบ่เป็น
เฮ้ยสแกนเลย เพชร
เป็นเจ้า แกะเสียแล้ว
ปลา มากินปลาอยู่ตาด ฮักป่าแห้งมาแต่ พุ่น
บ่ได้มันเบิ่งเด้อป่าแล้วนะ
จับมือของอย่าง
มหาไส้
บ่
เป็นงัวแบบ
อ่ะพี่น้องเลย
กดฟ้าเนี่ย
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
มีต้นป่าเลย
ไปวันนี้ หลังจาก กินข้าวกินน้ำแล้วก็เดินทางกลับ น้องเอ้ย อย่าลืมเลยหานะฮะ หาหิลับฮะ
เราก็บอกกัน
ไป
ที่ไทยรับมันบ่เขาได้เอาตัวเราไปเลย
เอาตัวไหนมันคักมันงามหั่นแหละเนาะ
เพิ่มข้ามคือ
เนาะ
หินก็น้อยแต่ห้าได้หินเม็ดน้อยแต่ห้าหินเม็ดใหญ่แต่ห้าได้
เอามิดน้อยเลย
นี่น้อยละเอาคม
เออ
ทีนี้นี้ละท่า
มีใหญ่หรือท่า อ้าว
น้องท่าแบบมันเพื่อมันกัดได้เวลาเขารับมันกัดเลย
เออ
นิดน้อยละ เวลาเขารับเพื่อเอาซีนไปเอาคมมานะ
มีดาวคมเลยเนาะ
เอาคม
คันย่างแบบนี้โดด เดินทางแบบนี้โดดบ่มีเมื่อย มันไปน้ำห่มเลย มันไปน้ำห่มน้ำห้อยด้วยใช่ บรรยากาศมันก็ดี ก็พี่น้องเอ้ยติดตาม ทีมงานเฮาฮอด บ้านพุ่นละ จังสิมี ต่อว่าจะไปทางใด วันนี้คือสิเมื่อนอนพุ่นละบ้าน หน้าตาลพุ่นละพี่น้องเอ้ย ไอ้ในบ้านเพิ่น เลือกหินรับพาให้พี่น้องเลย
เดียวเนาะ มีราคากันเนาะ
ไปเอาของเขารับเขาหายเลย
บ่แล้ว หายเพิ่มมันโจมได้เชียว
เนาะ
มาหันเยอะพวก
ไอ้โพด
ก็อื้อหือ
ไรบ่
ได้อยู่ตัวนี้เนาะในได้คักแล้วตัวนี้ ครับในตัวนี้แล้ว คักแล้วหินนี่
ได้บ่
เข้าละ
แม่นเบิดบ่
ทางถึง ทางถึงขึ้นบ่ เฮ็ดตรงนี้เนาะ
คักละ โอ้ยได้หินคักละ
แม่นเบิดเลยเนาะ
แม่น
โอ้ย โอ้กันแพ้ได้
มันคืนครับ